ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฝึกหัด Collei มาแล้ว ข้าจะดูแลเจ้าให้ปลอดภัยเมื่อเดินทางในป่า ฮ่าได้พูดประโยคเปิดตัวนี่สักทีนะ ข้าไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม ฮ่าสภาพร่างกายวันนี้ใช้ได้เลยล่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างหน่อยแล้วกันนะ ต่อให้ชีวิตต้องมาถึงจุดเปลี่ยน ก็ไม่ต้องพึ่งพาพลังของพวกมันอีกต่อไปแล้ว นี่แน่ ไปเลยค่ะเล่นแอมเบอร์ มาสนุกกันเถอะ คือว่าพวกเจ้ารู้จักแอมเบอร์ใช่ไหม?